Morning ครับ มวยท้องร้องขกขก คนเยอะจังไปดีกว่าไปทำไมอ่ะคนเยอะดีออกอบอุ่น จะทำไงดีนะจะได้ส่งประมาณ อืมไม่ฝันเลยอะสิไม่ฝันเลยช่วงนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย อุตส่าห์สวดมนต์ให้แล้วนะคุณ คุณตุ๊กเอาเป็นว่าคุณซื้อเลขที่คุณชอบพอถึงเวลามันถูกเองแหละคุณตุ๊กสวัสดีค่ะ ไม่ฝันเลย สวดมนต์แล้วนะก็ยังไม่ฝันนะคุณเอ็ม morning ค่ะ ถ้าคุณถูกคุณก็แค่แบ่งปลาวาฬมาให้ดิฉันสักสองตัวพอ <laughs> ไม่รักก็อย่ามาหลอกฉันเลย ร้องอยู่ได้แค่นี้แหละเพลงทั้งเพลง หายังไงดีเจอร่วมชายคาบ้านเหรอครับอะไรไม่รู้นะจัดไป จัดไปนะขอให้โชคดีนะคะขออวยพรแล้วกัน ขอวันนี้เป็นวันโชคดีของคุณนะคะคุณ คุณเชลภูทร คนรวยรวย morning ค่ะ Good morning Morning ครับคุณบิ๊กเอสโซคุณบิ๊กเอสโซหายไปนานเลยสวัสดีค่ะ เอ่อสุขุมวิทก็ฝนตกนะฝนตกตลอดทางเลยแต่แบบไม่ได้ตกหนักนะแบบตกแบบปล่อยๆเช่นกันนะคะทำงานแต่เช้า สวัสดีค่ะคุณสม สมควรคุณสมควร คุณซาซาวันสวัสดีค่ะใส่ไม่ผิดแล้วเสื้อนะใส่ถูกแล้วค่ะ คุณพีพีสวัสดีค่ะไปแล้วไปเนี่ยเดี๋ยวมาใหม่ครับบ๊ายบายค่ะคุณไอรอนนะคะ ขอบคุณใจส้มเป็นผู้หญิงที่เปิดขวดน้ำได้ <laughs> เมื่อคืนก็ปั้มนะทั้งคืนเปิดไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเปิดไม่ได้ดิฉันก็ไม่ได้กินไง นั่นดิฉันต้องทำไม่ได้ทุกอย่างพรุ่งนี้ว่าจะซ่อม ฝักบัวห้องน้ำเอง <laughs> ไฟจะช็อตตุยไหมเนี่ย เกิดเป็นผู้หญิงสมัยนี้จะมานั่งอ่อนแอไม่ได้ หึ ไม่เคยเจอ เตรียมไปทำงานก่อนครับ ค่อยแวะมาทักทาย บ๊ายบายนะคะ คุณมานิต เดินทางปลอดภัย ทั้งไปและกลับ ทานข้าวยังเหรอคะ ยังค่ะ ยังไม่ถึงเวลา ทานตอนแปดโมงสิบห้า ให้พวกคุณทานก่อน อาการอะไรพอช่วยได้นะ ไฟประปาขึ้นน้ำอะค่ะ เฉยๆฝักบัวน้ำมันก็หยดตลอดเวลา หยดตลอด บางทีก็ไม่หยด ซึ่งเพิ่งเปลี่ยนฝักบัวมา ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะมันเชื่อมกับไอตัวเครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่า บ้านเธอบ้านฉัน สวัสดีค่ะ ก็เลยงง บางวันก็ไม่ละลูกไม่ไหล บางวันก็ไหล เอาใจยากมากเลย ฝักบัวนะ ฝักบัว <laughs> ก็เลยว่าไม่รู้จะต้องทำยังไง แล้วกลัวไฟช็อต กลัวตุยในห้องน้ำ คือกลัวทำไมรู้ป่ะ เวลาอยู่ในห้องน้ำมันเปลื้องผ้าไงคุณ <laughs> แล้วถ้าใครมาเห็นศพเข้าใจปะ อืม มันดูอนาถไง <laughs> เออ ก็เลยลอง